วันนี้ป้าจะทำแกงมัสมั่นไก่ นี่ไก่ป้า หนึ่งกระมังโลกว่า สะโพก สะโพกเต็มจ้ะ แล้วก็ มัน มัน แล้วก็หัวหอม หอมใหญ่ ป้าหั่น ชิ้นใหญ่เนาะ ใครจะหั่นตามยาวแล้วไม่ต้องตัดก็ได้นะ แต่ป้าว่ามันใหญ่ไป ประมาณนี้เนาะ มันฝรั่งป้า แล้วป้าจะใส่ ป้าไม่ใส่ถั่วลิสงนะ ป้าใส่เม็ดมะม่วง แล้วก็ นี่น้ำพริกแกงมัสมั่นนะ เครื่องปรุงป้ายังไม่ได้วางนะ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ กะทิป้าใช้อยู่ ลืมบอกเรื่องกะทิ หัวกะทิป้าใช้อยู่ เจ็ดร้อย หางกะทิก็ สี่ร้อย นะ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ ผัดพริกจ้า หัวกะทิจ้า พริกมีความเผ็ดแล้วแต่แล้วแต่เราเลยนะ ถ้าใส่เยอะ ถ้าไก่เยอะก็ใส่พริกเยอะหน่อย เอาตามที่เครื่องของเรามีเนี่ย ผัดจนเขาหอมก่อนนะ หอมแล้วป้าก็จะใส่ ใส่น้ำปลาเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ลงไปข้างๆกระทะ วันนี้ป้าจะไม่เอาไก่ลงไปผัดกับพริกนะ เพราะว่าไก่ป้าเยอะคงไม่พอ เดี๋ยวป้าจะ ถ่ายเอาน้ำพริกแกงถ่ายใส่ไปในหม้อเลย ละลายกับน้ำกะทิไปเลยเนาะ ไม่พอ ใส่เกลือช้อนชาจ้ะ มันจะไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่าเนี่ยช้อนไม่เต็มนะ เพราะว่าเมื่อกี้ ใส่ไก่ตามเลยจ้ะ วันนี้ไม่ได้ผัดไก่นะ ผัดไม่ไหว เยอะมาก กระทะไม่พอจ้ะ นี่ป้าใส่ จะรสไปนิดนึง ต้องชิมก่อนกลัวเขาเค็มไง จะใส่ผงปรุงรสก็กลัว เดี๋ยวเกิดเค็มเพราะว่าน้ำพริกแกง ใส่เกลือไปแล้วน้ำพริกแกง เดี๋ยวต้องรอไก่ สุกแล้ว เดี๋ยวรอเดือดนะจะใส่มัน ใส่มันแล้วก็เราได้ชิมรสก่อน เม็ดมะม่วงป้าอบแล้วเด้อ นี่จ้ะน้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ มะขามยังไม่ใส่ มะขามจะใส่ทีหลัง รอไก่สุกก่อน ค่อยมาปรุงต่อนะ ถอยมาก่อน ใส่มันจ้ะ เทแล้วจ้ะ รอไก่สุกมันสุกกันนะ ก็จะปรุงต่อเนาะ ใส่ ผงปรุงรสจ้ะ เมื่อกี้ป้าใส่น้ำตาล น้ำตาล มะพร้าวไปแล้วหนึ่งช้อนเนาะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทราย สองช้อนชานะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บอะ เขาจะหวานละมุน น้ำตาลทรายเขาจะหวานแหลม ก็จะ ไม่เอาเขาไป นั่นกัน ชูรสกัน แล้วก็จะขอชิมรสก่อน ว่าเค็มหรือยัง แล้วก็รอให้ไก่เราสุกมันเราสุกก่อนจะใส่น้ำมะขามได้ เพราะว่า ถ้าใส่ลงไปตอนนี้นะ มะขามน่าจะไปรัดให้ของเราไม่สุก จะเป็นกรอบไปเลยจะไม่สุก ไฟดับ ไฟดับคลิปมืด ช้อนฟองเลยจ้ะ ไก่ชิ้นใหญ่ต้องเคี่ยวหน่อย เดี๋ยวไม่สุกถึงข้างใน มันก็ยังไม่สุกนะเนี่ย เดี๋ยวดูสิมันสุกหรือยัง ย่างอีกหน่อย ก็จะรอมันนิ่มแล้วก็ไก่นิ่มอีกหน่อยถึงจะใส่ น้ำมะขาม ใส่หอมจ้ะ เดี๋ยวรอหอมใส่ก่อน ใส่น้ำมะขาม นี่ถั่วป้าป้าจะใส่ถั่ว ไม่ใช่ถั่วโทษทีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อบแล้วนะ ป้าใส่เม็ดมะม่วงป้าไม่ใส่ถั่วลิสง ไม่ค่อยชอบ แกงหม้อใหญ่ใช้เวลาหน่อย เป็นน้ำมะขามจ้ะ ป้าเตรียมไว้สามช้อนนะ เดี๋ยวลองชิมก่อน ถ้าไม่ได้แล้วเราค่อยเติม ชิมจ้ะ เดี๋ยวใส่ช้อนหนึ่ง สี่ช้อนเนาะ อ่ะห้าช้อนว่าแกงหม้อใหญ่ ป้าจะขอเติมน้ำตาลนิดหน่อย แกงนี้ถึงออก หวาน เค็มแล้วก็ เปรี้ยว นี่นะ เท่ากับ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ แน่นหม้อเลยคนไม่ได้ ชิมใหม่ น้ำแกงสีสวยนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า แกงมัสมั่นไก่ป้า มัสมั่นไก่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถ้าคลิปนี้ชอบถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จบคลิปแค่นี้นะ